สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำน้ำพริกปลาร้ากับผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็คั่วพริกกับกระเทียมก่อนค่ะ คั่วให้ หอมนะคะ แต่พริกไม่ต้องดำมากนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกกับกระเทียมมาเทใส่ครก แล้วก็ปลาร้าสับค่ะ เป็นปลาร้าดิบนะคะ
ผักชีใบเลื่อยหรือผักชี
สับให้ละเอียด
ใบฝรั่ง
ใส่ผักชีใบเลื่อยค่ะ หรือผักชีฝรั่งนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ให้เข้ากันเลยค่ะ ปลาร้าเราจะสับให้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มีก้างค่ะ ให้ก้างเขาแบบละเอียดไปเลยนะคะ แล้วก็ตำ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็มะกอกนะคะ เราจะใช้มะกอกแทนมะนาวนะคะ เพราะว่ามะกอกเนี่ยจะไม่ได้เปรี้ยวโดดนะคะ จะมีเปรี้ยวแล้วก็หวานนิดๆนะคะ แล้วก็หอมค่ะ ใส่ไป2ลูกเลยนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็เซตแล้วนะคะ น้ำพริกปลาร้าของเรา ต่อไปเราก็จะไปขั้นตอนการผัดหน่อไม้ค่ะ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้าของเรา พอเซตจากน้ำพริกนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะผัดหน่อไม้นะคะ อันดับแรกเลยเราก็ จะใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็คั่วไข่ไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ คั่ว ไข่ให้สุกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ เราจะไม่ใส่ลงไปในหน่อไม้นะคะ ตอนแรก เพราะว่าเวลาปรุงใส่เครื่องปรุงจะทำให้ไข่ดำค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้น เจียวกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ซับลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตามด้วยรสดีค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราตัดเป็นเส้นสั้นๆนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้วุ้นเส้นสุกค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ที่เราคั่วไว้เมื่อตอนแรกค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ต่อไปเราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ ถ้าคนบ้านเราเนาะ คนสุโขทัยเขาก็จะกินมือ ขยำกับน้ำพริกปลาร้าสุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามรับชมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ กินกับข้าว ขยำข้าว น้ำพริกปลาร้านี่สุดยอดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ